เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่ง เธอก็ไปเที่ยวกับแฟนเนี่ยแหละครับก็เมากันมาก็เปิดห้องพักกันอยู่
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณเอบอกไปอะไรนะหมดเวลามันต้องเช็คเอาท์แล้วไง
เช็คเอาท์แล้วแล้วไม่ตื่นมาอืม
แล้วไม่ออกมาไม่ตื่น ไม่ตื่นทีเนี้ย
ค่ะ
พนักงานที่อยู่ที่ห้องพักเนี่ย ไปไปปลุกอะแต่มันไม่ใช่ปลุกอะคุณ
ค่ะ
นะฮะผู้หญิงนอนอยู่กับผู้ชาย
ค่ะ
ถ้าเราเป็นพนักงานเจตนาดีๆเราเรียกผู้ชาย
อืม
คุณคุณหมดเวลาแล้วหรือจะใช้เคาะห้องเลยไม่รู้
อืม
นี่ไขกุญแจเข้าไป
อืม
แล้วใช้วิธีคือไปไม่ได้ไม่ได้เขย่านะ
อืม
จับหน้าอก
ผู้หญิง
ผู้หญิง
อืม
เธอบอกเวลาเธออยู่กับแฟนปกติเธอก็ไม่ค่อยจะสวมอะไรเท่าไหร่หรอก
ค่ะ
เนี่ยนะฮะตื่นมาคือคาหนังคาเขาตกใจเหมือนมีคนมาจับหน้าอกตอนแรกคิดว่าแฟนไม่ใช่
เออเออ ของกลางคามืออะ
คามือแต่เป็นพนักงานโรงแรมนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปฟังเธอเล่าฮะ
มีผู้ชายคนนึงอ่ะ เข้าไปปลุกหนูก็จริงแต่แบบว่า เขาไม่ได้ปลุกแบบมีเสียงอ่ะเขาเข้าไปปลุกแบบ ลวนลามลูกค้าพี่
คือเขาเขาเรียกสามสี่ครั้งแล้วเขาก็เลยต้องสะกิด
ใช่แต่เขาจับหน้าอกหนูหลายรอบแล้วหนู หนูก็นึกว่าเป็นแฟนไง
แฟนอยู่ในห้องใช่ไหมคะ
ใช่แฟนหนูอยู่ในห้อง
อืมเพราะว่าเรียกหลายรอบแล้วไม่ตื่นก็เลย อืม ก็ต้องขอโทษทีค่ะ ขอโทษแทนน้องเขาด้วยละกันค่ะ
มันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่เรื่องที่จะมาขอโทษแทนนะพี่มันเป็น
ใครครับ เขาบอกว่าคนไปเรียก ใครอ่ะ จับหน้าอกเขา เนี่ย รักแล้ว โอ้ยไม่บอกหาเนาะ เอ้ย
หนูแจ้งตำรวจได้เลยนะเนี่ย
อืม
คือก็พยายามจะไปซักถามคนที่เป็นพนักงานโรงแรมนี่เหมือนกันนะ
ค่ะ
แต่แต่ละคนอ่ะคนหนึ่งบอกขอโทษแทนน้องเขาด้วย
เออ ขอโทษแล้วกัน ก็ปลุกแล้วอ่ะไม่ตื่นอ่ะ
อีกคนหนึ่งใครครับใครครับ
เออเออ
พยายามจะถามหาตัวบุคคล
ค่ะ
จริงๆมันหาไม่ยาก
ก็ยืนนี่ไงยืนเล่นโทรศัพท์พิงเสาอยู่ตรงนั้นไง
อ่า
อืมค่ะ
ถูก ไม่ใช่แค่ขอโทษคือเรื่องนี้มันคือการลวนลามคน
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันเป็นโรงแรมหน้าที่คือบริการที่ดี
อืม
อย่างนี้นะฮะ นี่เป็นหญิงสาวน้องเขาเลยโพสต์ในกลุ่มเพจพัทยาเพื่อเตือนภัยคนอื่นเหมือนกันที่จะมาใช้บริการโรงแรมแถวพัทยากลางเนี่ยนะครับ เธอก็บอกเนี่ยโดนจับหน้าอกเต็มๆเลยตอนนั้นนอนพักอยู่กับแฟนหนุ่มเนื้อหาค่อนข้างยาวเนี่ยนะครับ แล้วตอนที่แบบตื่นขึ้นมาเนี่ยมือยังอยู่ที่หน้าอกเลย นะฮะจังหวะที่ผู้ชายคือแฟนของเธอตื่นขึ้นมาพนักงานถึงเดินออกไปจากห้องไม่มีขอโทษสักคำ เนี่ยนะครับ แล้วก็ทำแบบหาเรื่องเล่นโทรศัพท์ยิ้มหัวเราะเหมือนเป็นเรื่องปกติมากนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ ผู้หญิงคนนี้
ค่ะ
ตอนนอนเธอบอกในข้อความที่เธอเขียนในเพจพัทยาเนี่ย บอกว่า เธอปกติก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอยู่แล้ว
อืม
เวลาที่พักอยู่กับแฟนแล้วยังมีเหมือนกับรู้สึกว่ามือมาจับหน้าอกแบบเนี้ยก็ยังคิดเลยว่าเอ๊ะแฟนมาจับหรือเปล่า
ค่ะ
จนตื่นขึ้นมาเนี่ยนะครับ ถึงรู้ว่าไอ้มือที่มาคาอยู่หน้าอกเธอมันไม่ใช่แฟน
อืม
กลับกลายเป็นพนักงานครับนี่ฮะ ผู้เสียหายบอกไปเที่ยวสถานบันเทิงมาแล้วก็กลับที่พักไม่ไหวนะฮะเลยเปิดห้องชั่วคราวก็พักไปสามชั่วโมงแต่เมาหนักครับเมาหนักก็เลยเกินเวลาที่ตกลงกันไว้สามชั่วโมง ที่น่าตกใจคือคุณมีสิทธิ์จะไขกุญแจมาสะกิดหรือเปล่า มันต้องปล่อยระยะเวลาเท่าไหร่มันก็น่าจะมีระเบียบปฏิบัติหรือไม่ถ้าคิดว่ามันมีเหตุร้ายเกิดขึ้นในห้องพักอะไรแบบนี้แต่นี่ไขกุญแจเข้ามานะครับสะกิดเรียกให้ตื่นเวลาเธอไม่ตื่นเปลี่ยนมาจับหน้าอกแบบนี้มันใช่เหรอ
อืม
เธอเอาเรื่องไปเล่าให้แม่บ้านฟังคือที่เสียงไปเมื่อสักครู่ไงแม่บ้านก็ได้แต่ขอโทษขอโพยแทนพนักงานผู้ชาย เจ้าตัวทำไม่รู้ไม่ชี้คือคนนั้นแหละครับที่ยืนเล่นโทรศัพท์อยู่เรื่อยมาหันมาถามอีกใครครับใครครับแบบนี้ ฟังดูครับ
มีด้วยความที่พวกหนูเมาอ่ะเนาะ
อ๋อครับ
ไม่ตื่นเขาก็เลยไขเข้ามาในห้องหนู
ครับ
แล้วหนูมันมีความรู้สึกว่ามีคนมาจับเนื้อจับตัวค่ะ
อ่าฮะ
หนูเปลือยด้วยเพราะว่าอยู่กับแฟน
อืม
แล้วหนูก็นึกว่าแฟนเหมือนกันหนูก็เลยปัดมือออกแต่ตื่นขึ้นมาอีกทีเขาอยู่ข้างหน้าเตียงหนูก็เลยถามเขาว่า เข้ามามีอะไรป่ะคะเขาตอบแค่เชิงมาว่า ออกไปคุยข้างนอกเถอะครับแล้วเขาก็เดินออกไปเลยหนูก็เลยแฟนหนูก็รีบใส่เสื้อผ้าหนูรีบใส่เสื้อผ้าหนูก็เป็นคนเดินตามตามออกไปแล้วพี่ผู้ชายคนนั้นเขาก็เดินมาพูดทำนองหาเรื่อง แบบ
อืม
ไม่ใช่เขาทำไมบอกว่าเป็นเขาแต่หนูอะ จำได้ว่าเป็นเขา
อืม
ใช่แต่เขาไม่มีคำขอโทษอะไรเลยเขายืนยิ้มหัวเราะ
คือตอนแรกน้องผู้หญิงเนี่ยกับแฟนเนี่ยตัดสินใจจะเข้าแจ้งความกับทางตำรวจนะครับแต่เธออยากจะไปแจ้งความทั้งทั้งที่รู้ว่าพยานหลักฐานมันอ่อนอ่ะ
ค่ะ อืม
มันไม่มีใครเห็นหนึ่ง
ค่ะ
สองคือมันไม่มีภาพบันทึกอยู่แล้วในห้องโรงแรม
เออ
ถูกไหม
ค่ะ
แล้วแบบโดนจับหน้าอกเฮ้ย
อืม
เธอก็ยอมรับหลักฐานเธออ่อน
เออ เพราะว่ามันไม่มี มันไม่ใช่เหตุการณ์ที่ที่สามารถบันทึกภาพขณะก่อเหตุได้แต่มันอาจจะสามารถสืบสาวราวเรื่องได้
ถูกต้อง
เนื่องจากว่าหน้าห้องพักต้องจับภาพของคนที่เข้าไปได้ไง
อ่าแต่เข้าไปแล้วทำเนี่ยมันพิสูจน์ยาก
อืม เออ
ทีนี้แล้วแฟนเธอจะเป็นพยานได้ไหมปรากฏจังหวะที่ทำแฟนเขาหลับอยู่ไง
หลับก็เขาเมากันด้วยกันทั้งคู่ไง
อาเธอล่าสุดเนี่ยนะฮะเราพยายามติดตามความคืบหน้า
อื่ม ค่ะ
นะอย่างน้อยๆทางโรงแรมก็น่าจะมีปฏิกิริยาบ้างแหละและยังคงเปิดให้บริการ
ใช่ อืม
แล้วเกิดมีข่าวแบบนี้ไปมันก็ไม่ดี
ค่ะ
ล่าสุดเธออาจจะไม่ได้แจ้งความนะนี่เท่าที่เราตรวจสอบมานะฮะแต่ก็เป็นบทเรียนเขาเรียกเป็นก็เป็นอุทาหรณ์นะ
อืม ค่ะ ใช่
นะฮะเออ
ก็มาเตือนภัยกันละค่ะ
มาเตือนภัยกัน
อืม แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าหากว่าแจ้งความนี่มันจะสามารถแบบว่าเอาผิดกันได้หรือเปล่า เพราะว่าตามคลิปก็มีการเอ่ยปากขอโทษแล้ว
อืม
ขอโทษแทนน้องแล้วอืม
อืม ครับ